สวัสดีจ้าทุกคน Hi guys นี่นะคะทุกคนเดี๋ยววันนี้หนิงจะพาไปตลาดเนาะหนิงจะพาไปซื้อดอกไม้มาปลูกเนาะจ้ะเนาะ ดอกไม้ต่างๆมาปลูกนะคะ เดี๋ยวหนิงจะพาปรับปรุงสวนเนาะสวนบ้านให้มันให้มันสวยนะคะ เพราะว่าหน้าร้อนมาแล้วเนาะพี่น้องเนาะก็ จะอันนั้น บ้านให้มันสวยจ้ะพี่น้องเนาะ นี่จ้ะพี่น้องอันพวกนิ้งกะอยู่กันสองคนกับสามีกับใส่รถคนละคันเนาะพี่น้องเนาะซึ่งเป็นเรื่องปกติ ซึ่งเป็นเรื่องปกติธรรมดาของการอยู่เมืองนอกเด้อพี่น้องเด้อคือว่าเขาใส่รถไผรถมันจ้ะพี่น้องนี่เนาะก็จะเป็นเรื่องปกตินะคะเขาก็จะใช้รถใครรถมันกันเนาะนี่จ้ะ ก็ จะใส่ รถของไผของมันจ้ะพี่น้องเนาะ นี่ของนิ้งก็จะคันนี้ รถเขาป้านิ้งดอกนี้ นี่เนาะนิ้งก็ จะพาไป เอารถคันนี้ไปซื้อดอกไม้ เนาะจ้ะเนาะเพราะว่ารถคันนี้ก็มันก็ใหญ่ใหญ่กว่าพร้อม โอ้ย จ้ะ เนาะนิ้งก็ อันนั้นจ้ะ รถคันนี้มันใหญ่กว่า รถคันนี้ก็จะสำหรับเขาป่า เขาป่าลุยๆเนาะพี่น้องเนาะแบบว่าอันใส่ชีวิตแบบลุยๆจ้ะรถคันนี้เนาะก็จะ อันเขาป่าเขาหยังพุ่น สามีเตรียมพื้นที่ไว้ ใส่ดอกไม้ว่าสัน <laughs> ใส่ดอกไม้มาหลายๆว่าสันนี่เนาะจ้ะพี่น้องมา ไปกันจ้าเดี๋ยวนิ้งพาไปตลาดเนาะจ้ะเนาะไปหาเบิ่งอันนั้น พันธุ์ใหม่ว่าได้หยังมาเนาะพี่น้องเนาะไปเบิ่งกันจ้ะว่าสิได้หยังมาจ้ะนี่เนาะจ้ะก็จะเป็นอันทั้งนี้นิ้งมาทั้งร้านดอกไม้เด้อพี่น้องเด้อ นี่จ้ะซึ่งรถที่นี่ก็ จะใช้อันนี้เนาะเหรียญอ๋อ อ๋ออันนี้เขาเขาไม่ได้อันนี้ต่อนะคะก็ดึงออกมาได้เลยจ้ะ นิ้งพาเข้าไปข้างใน อันนี้มันเป็นหางใหญ่อยู่เด้อพี่น้องแต่ว่าอัน อัน นิ้งมาฟังฟังเขาขายดอกไม้นี่เขาจะมีฟังขายดอกไม้ขายดินจ้ะพี่น้อง เขาจะแยกเป็นโซนนะคะ เข้ามาในนี้ก็จะใส่แมสนะคะทุกคน มันก็จะไม่พูดเสียงดังมากนะคะ นี่ จะเป็นดอกไม้เยอะแยะเลยจ้า นี่เนาะ อืม อุ้ย ทานตะวัน ว้าว หนิงจะเลือกดอกไม้อันใดล่ะไปปลูกวันนี้ อันนี้ก็ค่อนข้างจะ ราคาสูง โอ้อันนี้สวยมาก นี่จ้ะ โอ้ยหนิงจะเอาอันใดล่ะบัดนี้ มันก็จะเป็นโซนกุหลาบ เนาะ โซนกุหลาบโซน อันนี้นะคะ โซนดอกไม้ที่ว่ามันเป็นเครือนะพี่น้องนี่จ้ะ นี่เนาะ นี่ซื้อไปปลูกดอกออกดอกเลยจ้ะนี่ โอ้ยสวยมาก โอ้ยสวยสวย อยากได้จัง มีต้นรูบาบพี่น้อง พันดอกไม้มีทุกอย่างนะคะ อันนี้เป็นราสเบอร์รี่ ราสเบอร์รี่ นี่บลูเบอร์รี่ต้น ไม่เหมือนกันกับบลูเบอร์รี่ป่านะคะ คนละชนิด พี่น้องดอกไม้ เอาต้นอะไรอะไปปลูก ดาวเรือง โซนนี้ก็จะเป็นมะเขือเทศพริก เนาะ นี่ ก็จะมีให้เราหมดนะคะอุปกรณ์การเกษตรเนาะ ดินเดิน โอ้นิงจะซื้อดอกยังดี อือหือ ดอกอันนี้ก็สวย ร้านดอกไม้เมืองนอกพี่น้อง หลายโพด เดี๋ยวหนิงขอเลือกซื้อแป๊บหนึ่งนะคะเนาะ หนิงถ่ายให้ดูว่าหนิงได้อะไรบ้างนะคะ โซนมะเขือเทศนะคะ เนาะนี่ก็จะเป็นพริก นี่พริกไทย ชิลีไทย นี่คืออะไรเอ่ย ชิลี พริก อืม อันนี้เป็นต้นแตง ผักกาดหิน โอ้โห กูลูกกูกา ผักชีโรยหน้าบ้านเรา มันจะเอาต้นอะไรดีอ่ะ อุ้ย เล็ก เหมือนต้นขึ้นช่าย เดี๋ยวหนิงขอซื้อก่อนเนาะพี่น้องเนาะ โอ้ยพี่น้องตัดสินใจบ่ได้ เอาดอกอะไรดีเนาะ มีแต่สวยๆทั้งนั้นเลย ดอกอันนี้มัน มันเปื่อยไว้ยามฝนตก อันนี้ดีไหมอ่ะ ตัดสินใจไม่ได้เลย พี่น้องซ่อนแอปเปิลนี่ แอปเปิลเป็นดอกแล้วเด้พี่น้องนี่ ซื้อปลูกได้กินเลยนี่จ้ะ เป็นดอกแล้วเรียบร้อย เนาะโซนแอปเปิล นี่เนาะจ้ะพี่น้อง ดอกไม้ที่นิ้งซื้อมื้อนี้จ้า นี่จ้านี่ นี่เนาะ นี่ พวกผักพวกหยังน่ะ นิ้งซื้อไปก่อนหน้านี่ก็มีเด้อพี่น้องเด้อ นี่จ้ะ แล้วก็นิ้งก็เพาะเองด้วยนะคะ นี่เนาะ นี่ดอกไม้ของวันนี้นะคะ เต็มรถเลย นี่จ้ะ นี่ เดี๋ยวนิ้งจะไปปลูกให้เบิ้งเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ ไปเบิ้งสวนนิ้งกันจ้าว่าจะงามส่ำใดเนาะจ้ะเนาะ นี่จ้ะ พวกนิ้งก็ซื้อดอกไม้เปลี่ยนทุกปีเด้อพี่น้องเด้อ เพราะว่า มันก็จะมีแปลง แปลงดอกไม้ที่แบบว่า ที่ว่ามีหัวปลูกให้เกิดประจำเนาะจ้ะเนาะ แล้วก็จะมีแปลงที่เราจะเปลี่ยนดอกไม้ทุกปีนะคะเนาะ เปลี่ยนสีสันนะคะ นี่จ้า นี่เดี๋ยวค่อยไปดูกันนะคะเดี๋ยวไปเบิ้งอยู่บ้านกันจ้ะพี่น้องเต็มรถอะเนี้ย นี่เนาะจ้ะพี่น้องเดี๋ยวหนิงจะพากลับบ้านจ้ะพี่น้องพูนดอกไม้เต็มรถจ้า นี่เนาะ กับภาพเบาะเด้อพี่น้องเด้อ ภาพเบาะเลยจ้ามาซื้อดอกไม้เนาะจ้ะเนาะนี่จ้า เดี๋ยวหนิงจะพากลับบ้านจ้ะพี่น้อง นี่จ้า ไปกันจ้านี่เนาะจ้ะพี่น้องดอกไม้ที่หนิงได้มาเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวหนิงจะพาปลูกจ้ะพี่น้อง ปลูกตามสวนเนาะจ้ะเนาะเดี๋ยวหนิงพาปลูกแล้วหนิงกับพาเบิ้งเนาะจ้ะเนาะเจอกันคลิปหน้าจ้ะพี่น้องหนิงจะปลูกดอกไม้ให้เบิ้งเนาะจ้ะเนาะเนาะ ว่างามส่ำใดจ้านี่จ้ะ นี่จ้าขอบคุณหลายๆจ้าเจอกันคลิปใหม่จ้ะ Thank you for watching. See you next video.